สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับซอนเหมือนเดิมนะครับ เราอยู่ในช่อง Channel Hardware นะครับ วันนี้นะครับผมจะมีตัวพิเศษนะครับ เป็นสินค้าใหม่ของแบรนด์ STANLEY นะครับ วันนี้นะครับทำไมผมถึงมาแนะนำแบรนด์ STANLEY นะครับเพราะเป็นสินค้าใหม่ของทาง Hardware House ที่นำเข้ามาขายนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น บัดกรีนะครับ บัดกรี ไร้สายนะครับ ตัวนี้สามารถปรับความร้อนตั้งแต่ 0 ถึง 492 องศาเลยครับ แล้วก็สามารถปรับเบาได้ ปรับตั้งอุณหภูมิได้ว่าลูกค้าต้องการกี่องศา ส่วนใหญ่เอาไว้ในงานนอกสถานที่ที่เราไปทำงานที่ห้ามเสียบปลั๊กเนี่ยครับ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยผมว่าใช่ครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราเสียบแบตเข้าไปนะครับ เสียบแบต เสียบแบตทีนี้ตอนนี้มันจะมีป้องกัน safety ด้วยถึงแม้ว่าเราเสียบแบตค้างไว้นะครับ เครื่องก็ยังไม่ทำงาน เพราะเรายังไม่ได้กดเปิด เราต้องกดเปิดก่อนนะครับ กดเปิดสีแดง สีแดงกระพริบอัน สีแดงค้างนี่คือตอนนี้กำลังทำงานแล้วครับ แล้วก็สามารถปรับตั้งอุณหภูมิที่เราต้องการได้ ว่าเราต้องการกี่องศา แล้วถ้ากดอีกทีนึง อันนี้คือแดงกระพริบ คือสถานะของมันก็คือไม่พร้อมทำงาน ก็คือมันจะลดอุณหภูมิถอยลงเรื่อยๆถอยถอยถอยลงเรื่อยๆ กดอีกทีปุ๊บก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ เอาไว้บัดกรีผมว่าเหมาะเลยครับ บัดกรีพวกสายไฟ แผงวงจร ช่างอิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่งานไฟฟ้าชอบครับ ในกรณีต่อพวกสายไฟปกตินะครับ เราจะเห็นบัดกรีนะครับ พวกนี้จะเป็นแบบเสียบปลั๊กที่เป็นไฟ 220 โวลต์ใช่ครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะไม่ค่อยสะดวกก็คือไปไหนบางทีหน้างานเราอยู่ไกลเป็น100 เมตรเลยบางทีต้องซื้อลากสายไฟเพื่อไปบัดกรีงานแค่ชิ้นเดียวอะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือถือแบตไปลูกหนึ่งจบเลย ตัวนี้นะครับที่ผม test มานะครับแบต 4 แอมป์นะครับบัดกรีได้เป็นชั่วโมงเลย ส่วนเรื่องประกันนะครับทางสแตนเล่นะครับรับประกันให้ 2 ปีนะครับรับประกันก็คือประกันถ้าเกิดใช้งานไปบัดกรีไม่ร้อน เราสามารถมาส่งเคลมที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขาเลยนะครับ แล้วก็ราคานะครับเพียงแค่ 1,883 บาท ไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เราจะขายเป็นตัวเปล่า ครับผมท่านที่ลูกค้ามีแบตเตอรี่ของสแตนเล่ก็สามารถแวะมาดูที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขาได้เลยนะครับ เรามีจำหน่าย แล้วส่วนตัวถัดไปนะครับที่เป็น item ใหม่ของแบรนด์สแตนเล่ของเรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องเจียแกน 3 มิล เครื่องเจียแกนตัวนี้ก็เป็นไร้สายเหมือนกันนะครับถ้าเรามีอันนี้ก็คือขายในเฉพาะตัวเปล่าอย่างเดียว ใช่ครับ ถ้าเรามีแบต 20 โวลต์ของสแตนเล่ ลูกค้าสามารถมาซื้อได้ ตัวนี้ก็ผมว่าโอเคเลยเวลางานเจียงานตัดงานขัดนะครับ ที่เป็นงานเล็กๆ หรือว่างานแยงฝาสูบ งานเจียวาล์วเจียอะไรพวกนี้ครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเล็ก หรือว่างานแกะสลัก ตามไม้คุณลูกค้าเคยเห็นบ้านไหมครับ บ้านที่เป็นแกะสลักงานไม้งานรูปดอกไม้เขาใช้ตัวนี้แกะกันใช่ครับ ส่วนการใช้งานง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดลูกค้ามีแบตอยู่แล้วก็คือสามารถใช้งานเสียบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเราเสียบแบตแล้วเครื่องก็ยังไม่ทำงานเป็นความปลอดภัยของเรา ก็คือสวิตช์ตัวนี้ค่อนข้างอันตรายเขาจะให้อยู่ที่มือเลย เราสามารถกดที่มือได้เลยครับ เครื่องติดแล้วนะครับ แล้วก็ ปรับความเร็วรอบ ส่วนใหญ่ใช้งานแกะสลักเขียนชื่อ เจียนู่นเจียนี่นะครับใช่ครับตัวนี้นะครับผมลืมบอกอีกอันนึงนะครับ ก็คือถ้าลูกค้ามีแกน 3 มิล ซึ่งดอกมันเล็ก เราสามารถเก็บไว้ในที่ช่องที่เขาให้ที่ทางบริษัททำมาให้ออกแบบมาให้ คือเสียบได้เลยเป็นดอก ดอกเจียดอกตัดดอกขัดก็หาซื้อได้ทั่วไป หรือว่ามา HARDWAREHOUSE ทุกสาขาก็มีขายครับ ส่วนเรื่องการรับประกันนะครับ ตัวนี้ทางแบรนด์สแตนเล่นะครับ จะรับประกันให้ 2 ปีนะครับ รับประกันพวกมอเตอร์ทุ่นฟินคอยล์พวกนี้ครับ2ปี ส่วนเรื่องของราคานะครับถูกมากเลยนะครับ เพียง 2,272 บาท ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ ที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแบรนด์สแตนเล่ที่ซอนมาแนะนำในวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับซอนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กด subscribe และเป็นกำลังใจให้กับซอนด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ